สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดิวแคสเกมครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่น map The The อะไรอีก เออ The อะไรอะทุกคนคือมันชื่อว่า เออแฟนไทยด้วยกันครับมันเป็น map วงกตนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกัน แต่ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือว่าผมจะตายก็คือคอนเซ็ปต์นี้แบบ แบบทำไงก็ได้แบบให้เราอยู่รอดได้นานที่สุดอะมันไม่มีทางออกเว้ยทุกคน แค่เราหนีผีแบบเหมือนเนื้อเรื่องตรงเนี้ยแบบเนื้อเรื่องแป๊บเดียวก็คือแบบเราเดินมาใช่ไหมแล้วเราไปเจอถ้ำปุ๊บ ตรงไป จะไปเจอผี ถ้ามี jump scare ขออภัยด้วยครับถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย วันนี้ต้องพูดดังๆหน่อยเพราะว่ามันเออ คือเสียงมันเบาอะตอนตอนคลิปแรกอะเออ เออ ทุกคน เสียงอะไร ทานเก็บทานเก็บทาน เนี่ยเสียงผีมันมาใกล้ๆอ่ะทุกคน เฮ้ย เชะ ทุกคน jump scare มาเต็มๆ เออ jump scare มาเต็มๆเลยทุกคน โอ้โห ผมไม่รู้ว่าจะไอ้นี่อะไรเปล่าวิตตี้โอ้โหวิตตี้ออกมาด้วย รอยเลือดเราเราตามรอยเลือดไปรอยเลือดมาทำไม คือแบบเหมือนในพวกนั้นเป็นแบบตัวลับๆอ่ะแบบเหมือนแบบ ยู เอฟ โอ แบบมาปล่อยพวกมันส่งเอาไว้แทนที่จะไปปล่อยโลกอื่นเดี๋ยวมาปล่อยโลกนี้ ขวาขวาร้ายซ้ายดีทางซ้าย คือผมก็ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์เกมอ่ะ คือผมไม่เข้าใจอ่ะแบบไม่เข้าใจอะไรเลย ติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย โอ้ โว้ยตกใจหมดเลย เพื่อนทำไมนายต้องทำให้เรา เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนรอเราด้วยรอเราด้วยเรากลัว เฮ้ย โดเรมอน เฮ้ยผมเจอโดเรมอนทุกคน โดเรมอนออกกูวะ อ้า น่ากลัวโดเรมอน เอ้า เฮ้ย อ้าวลั่นลั่น เฮ้ยมันมาฝั่งนี้อ่ะ ทุกคนเตรียมตัวปิดตาเตรียมเตรียมตัว มันตายมาเยี่ยมผมแล้ว โอ้ยมันตายง่ายเลยพวกวะ เฮ้ยผมตายสองครั้งหรือเปล่าทุกคนลองนับดูเองด้วยกันครับ โอ้โห ตกใจหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวคลิปที่ผมอัดหลุดหรือเปล่าโอเคยังไม่หลุดยังไม่หลุด จะเลย แต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานหรอกครับเพราะว่าอย่างที่ผม ผมจะบอกว่าไอ้ map map ตอนนั้นที่ผมจะอัดอะมันเป็น The Lake ครับแล้วคือไอ้ตอนที่ผมมาอัด The Lake อะมันไอเนี่ยคือมันแบบนานเกินไปอะคือแบบมันต้องตัดคลิปอะ ทุกคนต้องเข้าใจอะ โอเคตอนนั้นไปทางซ้ายไม่ดีฉะนั้นไปทางขวา ผมจะฟังฟังเสียงนะครับผมถ้าผมถ้าผมไม่พูดก็แปลว่าผมฟังเสียงอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ขอ ลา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  โอ้ย จับจีจ้าจีจีจ้าจีจีจ้าจีจี ไม่มาแน่เลยอ่ะโอ้ยทางตัน หายละ รอเพื่อนมาแล้วเพราะว่า กลัวทุกคน เฮ้ย เสียงมาจาก ว้าวมันมาทางขวา เฮ้ย ใครมา บอกมาเดี๋ยวนี้ ใครมา เฮ้ย ปิด อ้าวตายแล้วโอ้ เต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้โห โอ้มันน่ากลัวคือแบบมันตายอ่ะทุกคน โอ้โห คลิปนี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ตัดครับเพราะว่าผมตัดคลิปไม่เป็น ผมตัดคลิปไม่เป็นอ่ะเออคือผมตัดคลิปไม่เป็นอ่ะ โอ้โห แน่นอนว่าครั้งนี้แบบโคตรอลังการ แถมผมซื้อไมค์มาใหม่ด้วย ไมค์นั้นถือว่ามันก็พอได้นะครับ เฮ้ยมึงเริ่มเลยเหรอ เฮ้ย ผมฟังเสียงก่อนครับ ฟังเสียงอยู่ โอเคไปละ หรือเปล่า ผมเห็นอนาคต นะโมพุทธายะ เฮ้ย แต่มัน นะโม นะโมของนะโมทุกคนจริงๆ เดี๋ยวดิกูเข้าไป กูเข้าไปด้วย ถ้าแล้วครับคลิปนี้มีคำหยาบขอไปด้วยครับ ขอดูหน่อยว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วโอเค ถ้าถึงประมาณสิบนาทีผมน่าจะเลิกแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมันลงไม่ได้อะครับมันลงไม่ได้ ส่วน เออคลิปแรกผมก็จะแบบ แบบไหมเนี่ย ทุกคนจำได้ไหมที่ผมเล่น no scope อะอย่าเอาไอ้ no scope วันนั้นมันเล็งหัวแม่งไม่ยิงอะ คือเสียงมันดังอะครับอีกฝั่งอะ เออก็ขออภัยด้วยครับถ้ามีเสียงอะไรมาขัด เออเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมต้องเงียบอะ ขอเวลาปิดแบบ เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยเบาเสียงอะเบาเสียงอันนั้นอะ หลังหลัง เห็นปะ เออ โอเคขอบคุณ thanks โอเคเมื่อกี้ผมไปปรับเมื่อกี้ ฮัลโหลไก่โอ้ยดันไปดันไป โอ้ย ถ้าเราอยู่นี้เราก็ตายกันหมดดิไม่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ พิตี้มึงออกไปมันมันเป็น สังเวยเว้ย โอ้โหโคตรแย่เลยอ่ะ โอ้ ตอนนี้ พี่ตี้เราไม่เข้าเดินจะเข้าเฮ้ยมันจะเข้ามา เดี๋ยวไม่เข้า โอ้โห ถ่าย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  ถ่าย ถ่าย ถ่ายเอาไปลงเฟซบุ๊ก โอ้ shit ว้าวขอโทษ ไม่เราฆ่าเพื่อนเราไปหมดเลยอะ พิตตี้เราขอโทษ โอ้โห แย่เลยอะ ผู้ติดตามผมก็น้อยด้วยส่วนส่วนใหญ่ผมแค่มาอัดคลิปแหละเพราะว่าอยากให้คนอยากให้อยากให้ลองแบบดังดูมั่งอยากลองดังดูมั่งอะ ผมไม่เคยแบบดังเลยอยากอยากลองดังดูสักครั้งอะ แบบการ cast เป็นเกมเมอร์ถ้าถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไร ก็บอกได้นะครับ ผมผมอาจจะเล่นแบบมันก็ได้แต่ว่ายกเว้นแบบที่เสีย Robux ครับเพราะว่าผมมี Robux ไม่พอ ไม่รู้ว่าจะเติมตอนไหน น่าจะเติมปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าเพราะว่าปีหน้าก็วันเกิด วันเกิดผม เพราะว่าทุกปีของทุกคนเขาเขาจะมีแต่วันเกิดกันใช่ไหมครับ ขอดูก่อนว่าตอนนี้มันเท่าไหร่ละ โอ้โห ถ้าหน้าจอผมดับไปนี่ผมจบเลยนะ โหแบบ โอ้โหแบบที่จริงผมก็อยากอ่านให้ทุกคน ทุกคนดูนะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมอะผมอยากอ่านให้ทุกคนดูอะเออ เออเดี๋ยวผมถ้าก็คือ ก็คือผมที่จริงไม่อยากก็ไม่อยากเป็นคนดังขนาดนั้นอยากแค่คนรู้ว่า ผมผมแค่มาเล่นเกมครับ ผมแค่อยากให้ เฮ้ย โอ้ my god damn it โอเคครับสุดเออเราน่าจะจบคลิปนี้กันแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกว่าผมไม่เล่นแน่นอนผมจะไม่มีวันกลับมาเล่นไอ้เกมบ้านี่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอให้คนดูประมาณขอให้คนดูประมาณหนึ่งหนึ่งเออประมาณหนึ่งพันหรือหนึ่งพันก็พอแล้วครับเออขอขอแสนหนึ่งดีกว่า แสนหนึ่งพอครับแล้ว ถ้าใครถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้า ถ้าใครกดแบบเยอะๆหน่อยผมก็อาจจะมาลงเร็วๆก็ได้ครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊าย